สวัสดีครับสวัสดี เดี๋ยวไอ้ตามาเดมาดันให้อ่ะยกไหวเออ ดูครับหัวหน้าจรด เอาท่อนไม้ไปวางไว้อะแกล้ง เอาจัดเจ้าแคทมาวันนี้หัวหน้าจรดเอาท่อนไม้มาขวางไว้นะไม่ให้เราออกได้นะตรงนู้น สองคันนะอยู่ข้างในครับเจ้าเอ็กมาข้างหลัง ดูครับ หัวหน้าจรดนี่โอ้ เอาหกล้อเตรียมอะไรเลยฮะวันนี้เจ้าแคทมาครับ เจ้าเจอจัดแน่ ว้าดินทรายครับสวยๆเลยครับกองนี้ ใส่กองใหญ่โอ้มีเสียงเหมือนกันนะแอดแล้ว โอ้ โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะ หกล้อเราก็มี ลั่นๆนิดหน่อยนะครับ มาเลยครับทีมงานไร้สังกัดนะครับคันนี้เหลืองอร่ามงามเทฮะ เฮ้ยมันจะเอียงไปฝั่งนู้นหรือเปล่า เดี๋ยวระวังติดไปขอบนู่นนะ โอ้ รอมีแตะขี้เลนนะพี่น้อง คิวร็อกคงคอยฮะดูฮะ เจ้ารถคงคอยนี่ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆนะครับ165นะฮะเจ้ารถคงคอย รถแรงครับในทีมงานครับ รถที่ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนนะครับ รถคงคอย โอ้ รถบริษัทนะครับพี่น้องรถบริษัท ก็ ไม่รู้ว่าจะพากยังไงนะครับพี่น้องก็ดูเอาครับพี่น้อง เพราะว่า FC บางคนก็ ว่าเราพูดเยอะนะครับพูดมากนะฮะ อันนี้ก็ เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับ ก็แค่ให้ดูเฉยๆแล้วก็พูดไปตามเนื้อผ้านะครับ พูดไปตาม ยังไงฮะเราถ้าเราไม่พูดก็เหมือนดู เขาเรียกอะไร เหมือนดูหนังใบ้นะครับเหมือนดูหนังใบ้ก็มีการพูดองค์ประกอบนิดหน่อยนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยครับ FC นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับสำหรับ ท่านที่ ไม่ชอบการพูดเยอะนะครับ ก็จะพยายามครับปรับปรุงนะฮะปรับปรุง โอ้ มาดูเจ้าทะเลซ่ากันบ้างครับ โอ้ แรงจริงครับทะเลซ่าเนี่ย ดินทรายสวยมากครับพี่น้องดินทรายก็น่าจะเอาไปเทที่วัดหรือเปล่าอะ โอ้พังพวบ ดูฮะ หัวหน้าจรย เอาเจ้า แคทนะครับเจ้าแคทไปพัง ขี้เลนออกนะตรงนั้นอ๋อไม่ใช่ขี้เลนนะครับดินทรายล้วนๆนะครับทรายล้วนๆเลย โอ้ทรายงามมากนะฮะมันไหลลงมาจาก ป่าปาล์มข้างบนนะครับ เป็นตรงที่น้ำไหลก็ตรงที่หัก ตอนช่วงหน้าฝนใครได้ติดตามคลิปนะมันตรงดูตรงนี้นะครับตรงนี้ ฮะ กลับบ้านเหรอ โอ้ ทรายงามมากครับเอาไปนี่ทรายแบบนี้ก็ เอาไปทำ ปูนะฮะปู วางพื้นนะครับวางพื้นคอนกรีตได้เลยนะครับทรายแบบนี้นะสวย สวยงามมากครับดินทราย นะหัวหน้าโจรยก็สบายครับวันนี้ได้ขับเจ้าแคทนะครับ หลังจากที่ขับเจ้าคุณปู่นะ มา2 วันนะครับ เรียกว่าคุณปู่นี่อาการแย่เลยนะฮะซีลนะครับซีลไฮดรอลิกรั่วนะครับ ก็พอทำงานได้อยู่นะแต่ว่า พอดีเจ้าแคทนี่เสร็จแล้ว เจ้าแคทนี่เสร็จแล้วก็เลยเอาเจ้าแคทมาทำงานครับคุณปู่ก็รอดูก่อนนะฮะ เพราะว่ายังไม่มีคนขับนะฮะคุณปู่ หัวหน้าจรยยังไม่ได้จัดยังไม่ใส่เยอะนะครับพอดีพอดีนะฮะ พอดีพอดีวันนี้ รู้สึกว่ารถก็ไม่มีเปื้อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เล่นขี้เลนนะเดี๋ยวก็ต้องมีเล่นนะเลนตรงนู้นนะ ตรงนู้นก็มีนะครับแล้วฝั่งนี้ในตรงนู้นนะเลนลึกเหมือนกันนะครับตรงนู้นเห็นไหม เลนลึกนะฮะ ไป เสียงมีลั่นหน่อยๆนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ ภาษาลูกนี้นี่เราเอาดินแห้งไปปูหน่อย เพราะว่ามันลงไปไม่ได้นะ มันเอา ไปเอาดินกองนี้ไม่ได้ก็เลยหาดิน แห้งไปปูไว้นะฮะ หาดินแห้งไปปู โอ้ น็อตโชว์หลวมเลย เสียงเป๊ดเป๊ด อ่ะนี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ